อยู่ทั้งอุบลบ่แรงบ่แห้งที่นอล่ะเนาะ
บ่ค่ะ
บ่แดงดอก
ฝนดีลี
อยู่ทั้งขอนแก่นมาได้ก็แรงแน่พร้อมเพิ่มเลยละ
เป็นจังได๋แหละเมื่อ
โอ้ เกิดมากูไม่เคยเห็นดอกแรงพ่อเฮิมเฮิม มาสร้างเป็นคนอายเป็นแต่ ก็เว่าเต็มที่เลยเปียงเดิมปันบักฮุ้งเนี่ยพ่อเฮิมเฮิมนี่แหละปะนะ
มันก็บ่แรงอีหลีเว้ยล่ะพร้อมเพิ่มนี่วะ
จะไปเว่าบ่แรงอีหลีเจ็ดปีไปเจ็ดเดือนแม่งหรอบ้านเถาใหญ่ยมบ้านป้าสานอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นจักแรงบ่แรงละบ่อนเว้าพื้นกันในที่เว้าสู้ฟัง ตื่นมายามเช้าปล่อยงัวปล่อยควายออกจากคอกจากหลักถือไม้ลำปอน้ำก้นวุ่นวุ่นเด้ขี่งัวขี่ควายตกปอกไม้ลำปอเสียบปั๊บจองแล้ว
เอ้า คือเหตุจังสั่นไอ้
จองไว้แต่ควายกุจีนตัว
ที่
ล่วงล้ำคำเกินของกันบ่ได้เล่นผิดกันโลเล่น
จับกันอยู่บ่
มีการฟ้องเว้ากันเห็นผู้ใหญ่บ้านปั๊บไม้ใส่โทษบ่เลยล่ะ
ย้อนย้อนญาติโอ้ย
ว้ายญาติกุจีขวากุจีได้แล้วว่าแกงซะน้องไม่สมกอดน้องไม่สมตายอ้อมล้อมแม่มๆนี่สิกุจีแต่ละโตนคือหยังนี่
โอ้ขี้ไล่พะโลเว้ย อันคอยจองแล้วบ่อย่างนี้ไอ้
หยัง
คอยจองไว้แต่เฮ็ดเงี้ยกบเขาได้น่ะ
เขาจะได้ว่า
คอยเปิดฟาร์มเลี้ยงกบได้เลย
โอ้ขอโทษด้วยสันเอา
ไม่
ขอละวันเจ้าจองไปแกงที่สนอก
บ้าที่
ดีขึ้นกันนะถ้าหูจักเปลี่ยนกิจการถามว่าคิดต่อให้ต่อหน้ามันแรงมันแห้งเขาก็มาเปิดฟาร์มดีแล้ว
โอ้ผู้จัดการกบตัวนี้
ผู้จัดการกบ
สัมพ่อหน่าคือกบ
เป็นจังได้ได้กิจการใครเนี่ยบ่
ครับดีครับดีหลาย
โอ้ดีใจ
พอได้ขายอยู่ตัว
ครับก็มื้อเช้านี่ก็ได้ขายไปตัวนึงแล้วล่ะ
เอาสมัติพ่ออยู่พ่อกิน
อ๋อมันเหลือกินหมดได้ตัวเดียวน่ะ
บุ
โอ้ยจะทวายเหลียกินเถินเฮียออกจากห้องข่อยยังบ่จับเอาเลย
้ย โอ้ยสิแมนปนน้ำเป็นคู่ถังพุ่นละ
เออแล้วว่ามันเศร้าแล้วรถสองรถผุนที่เสนอ
โอ้ยสัวขายมันค่อยเป็นเศรษฐีแล้ว
โอ้ย
อันที่ขายให้พ่อปิ้นมาซื้อมือเช้านี่นะ เกียร์ไปจังเกียร์คนนี่เนี่ย
เกียร์หยัง
เกียร์กบ
เอา บ่ได้ของแม่น้ำจีเคยได้เกียร์
มันใส่ของอะไรมันตัวใหญ่หลาย
เกียร์แบบไรเกียร์กบเปล่ามึงนี่เป็นไงนี่
เอากับขาหนากอดข้อคนนี่แล้วล่ะขาหลังกับส่วนตะขาบเตะเสเตะเสขาขี้ดินจวดจวดขาหลังมันน่ะ
คันเว่าปานนั้นมันก็สามร้อยกว่ากิโลพอดี
พุ่นแล้วผู้กำลังพอดีบอกเอามาคืนนั่น
โอ้มันพ่อกินอยู่ดอกแต่ว่าท่านขายเศร้าละตัวก็พอแล้วท่าน
ไม่ พอแล้ว
<laughs>
ที่บ้านอื่นบ้านอยาก
ไอ้
บ้านแพงบ้านต่อจ้อย
บ้านตะจอยอยู่บ้านยังเกาะ
โกสม บ้านแพง
บ้านแพง
โกสมอำเภอโกสม
อำเภอโกสุม
สารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
เออนั่นละ
เฮือนเราตีอยู่รอข้างบึงนั่น
เออเห็นว่าเจ้าเห็นอยู่บ่
ลังแลๆนั่นสิ
เออนั่นละรถอ่ะ
หามเอ้ยกูเลี้ยวไปกูว่ามันหั่งลงพิราบที่จังหวัด
สโนน้อยเรือนงามตัวนั้น
เคยเห็นว่าส่งสเปนนอน
พยายามบางที่เจ้า
ฮะ
มิแต่เจอกับรถอันซุปดอกพักปอด
เอาคือ
สู้กันกิน
คือกินทั้งสั้น
มันแรง บ่มียังมิแต่ปนดอกพักปอดใส่ข้าวคั่วมันได้เสียบบ่น้องพนาถามเฮาไหมก็คมใจเออเสียบอยู่ได้หืนหืน
อันเอาจ้อย
ฮะ
ให้ทำเนี่ยพ่อกินนี่สิละเอา
โอ้ยอย่าไปเสียเขาหลายอายเอ้ย
โอ้ยเจ้าสิอายผู้ใดเดี๋ยวนี้ เลี้ยวไปมันเป็นหมอกคนว่าอยู่เดียวเขาว่ามันสิแรงคือเขาว่าไอ้ดินนะ
โคตร
ให้ไปขอบคุณดอกพักปอดเรื่องเจ้านั่น ดอกพักปอดประทังชีวิตมาได้อยู่สู้มือมันก็ดีแล้วตัว แต่ของแม่นหัวมันงอกคือดอกพักปอด
ห้วยเท่าหามันที่พูดไปแล้วเด้
มันแมนความเขา
จะเฝ้าเสียคนฟังน้องเมาสะก่อนพี่
ฮะ
น้องบ้านผมเป็นพันๆไล่ผู้นี้พี่
เห็นอยู่หนองน่ะมีแต่ผักปอดจังวะ
อืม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 
ไอ้เคยเห็นองค์กสชหลวงเพิ่นแจกบ่หน่วยไงแท้เด้เนาะบุ้ยสิบเจ็ดสิบแปดหามนี่จังขึ้น
อืม อืม พูดแล้ว
หมากหอยปังบ้านผมหน่วยซ้ำกันล่ะครับองค์กสช
ว่าเรียนให้ว่าวิลี
เว้าอีหลีเลยพี่
ปาดบังหอยปังมันหน่วยไงสวะ
คืนเบิ่งเอาบ่หอยปัง
หน่วยสำองปาดงัดขึ้นจะละนุ่นน้ำสิบบกลงเครื่องสอบคนเหลือ
จะว่าตาสอบเป็นซัวเฮีย
ห้วยห้วยอันนี้มัน ต้มยำแกงเขาจะได้หมอใส่เรา
บดบดเอาบดใส่หมอดิพี่
เห็นไหม
เอาเฟี้ยงที่เฮาฟาดเขาเรามา
อ้อมมาหอยเลย
อ้อมเลยจูดไม่ฉีดใส่ตะลุกบึ้มบึ้มบึ้ม
ห่วย
เฮาก็ฮู้ว่ามันสูงง่ายมันเงื่องเทะเลเทะเล
เออเออเออ
พี่น้องมันก็ล่างมายู่รถน้ำมาซะแล้วก็ขวนสับใส่เลื่อยปาดใส่ก็ยู่ไปไผไปมันสบาย
หุย หุย เถ่าใหญ่ปานนั้นเว่าทับถมว่าเจ้าของดีกว่าเถ่าจ้อยฟังไปฟังมาบ้านเถ่าจ้อยคักกว่าเถ่าใหญ่สั่นมาหอยหน่วยใหญ่ก็กบเถ่าใหญ่ไหม
สมบูรณ์
เอาอันน้องเลี้ยงว่ามึกกบเมื่อกี้นี่ยังมันสิ้นสุดเลยนั่นน่ะ
เปียงกบหลุดมือพญปินติ
บ่บ่ได้หลุดมือพ่อใหญ่ปิน
เปียงอีก
ที่ขายให้พ่อใหญ่ปินมื้อเช้านี่กบน้อยได้น่ะ
อันเดียว อันจังไดเขาว่ากบหน่อยบ่เบิ่ง
หัวก็สิกัดหางจากหัวมาเป็นกบสันนี่น่ะยังมีหางสีตุ๊ปูอยู่ได้น่ะเต้นก็บ่มันเป็นยุ่งเสีย เต้นบ่ขึ้น
เต้นก็บ่ทันแข็ง
เออ
เออสิแมนอยู่ขั้นมันเต้นแข็งนั่นพอยีปินบ่กล้าเกียดอกมันสิยันพอยีปินเมียไปเลียดพุ่นล่ะ
โอ้ย ตัวใหญ่มันค่อยปล่อยกินไปไผ่ละบ้านเซ้ยตัวใหญ่มัน
ป๊า ดปะโกโลก็เรียถึง
โอ
ค่อยเลี้ยง้ถึงสุดเลี้ยงถือรักอนามัย
ย
นอนอนอ
เสียคนไว้เถอะดอกตาตีไป
บ่เสียจังได๋เราเว้าแบบยืนยันแบบแน่นอนเลยตาตีมังกังมังกังเห็นบ่นั่น
มักแบบตาตีบ่
อืม
พี่ เบิ้งพี่ตีบ่ตา บักหอยปังน้อยที่ผมเมานั่นหัวก็สิแกออกจากไข่ขาวมันนี่พี่
มาหอยน้อยอีก
เออ
ปาดหน่วยไงมันสิบ่ซ้ำลงหนังนี่เด้อกัน
นี่แล้วมันหลุดมือเป็นผงมาสู่น้ำโลกหนังนี่แล้ว
โอ้ มันคือโพดก็รอกเรียกแต่ว่า มันสมบูรณ์ครับแต่
พี่เคยเห็นกุจีอยู่บ่
เออ
เคยเห็นกุจี
บ่เคยเห็นจังไหนกอดได้มาสมนอนตาย
มันมันซุ่มนั่น ซุ่มเขาเลี้ยงไว้ตั้งหากเลย
ฮะ
โอ้ยข่อยก็สงสัยอยู่ดอกบ้านเอาจ้อยนี่
ไปเบิ้งที่พี่เลย
ฮะ
ไปเบิ้งบ้านน้องวะ
เพียง
เคยเห็นกุจีอยู่ตัว
เออเออเออ
ทางรปชไทยเขาบ้านน้องมิแต่แต่กุจีไทยบึ้มมัมบึ้มมัมอยู่นี่ไปเบิ้งที่ไอ้
อย่าว่าเป็นเลนไหล
อีหลีเลยเนี่ยเงาทมนี่
เอาบ่ได้ใส่รถตีสัน
ฮะบ่ได้ใส่รถจักคันนี่เลย
แม่นหมดนั่น
แม่นมัดเงาทมมันงัดตัวเงาซะนี่
ป้า อันอันอันมือเหี่ยวๆกงจงกงจงเนี่ยแม่งยงโยตีเอา
แม่งยังโยเลยแม่งยังโยเลย
บุ้ยมาพวดมาพวดแต่ละเหรอ
ง่อย
ป้า
เสียคนไว้พะโลเนาะ
บ่เสียจังไหนมันหังเว้าตาตีคักเก่า
อันกิ้งอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่นั่นมันจริงเบ้ามาเลยนั่น
หัวละ
จริงเบ้ามันสิเฮ็ดเบ้าเลยนั่น
หัวละ
แนวบนถนนนั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ยสมาเสียคนไว้แต่เจ้าไม่อาย
อันขีดหน้าไปเปียกกันเหี่ยวมันนั่นเหี่ยวมันนั่น
ว้าย อุ้ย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 
บักคานี่พอลวงไปอีกแล้วบ่นะ
อุ้ย
ขัดจุดจี้ตัวใหญ่ไปน่ะเจ้าขึ้นเบิ่งหน่อยนิ่งหน่อง
เอา
ย่ามอยากขวจุดจี้กินเจ้าสิได้กระทะใสเท่าใหญ่ไหนงาน
เอากระเปียวหอยเจ้านั่นนี่
โอ้แมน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 
พี่เคยเห็นไข่มดแดงอยู่บ่
เออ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 
ปกติมันสีน้อยๆหนึ่งได้เป็นบ่
อืมอืม
มานี่เคยเห็นรถแก้ถังแก๊สบ่สิบแปดล้อนั่นน่ะ
เห็น เออ
วัตถุไวไฟนั่นน่ะ
เป็น
ซ้ำนั่นแหละไข่มดแดงอ่ะ
ซ้ำถังนั่นน่ะ
อ้า
ว้าด
โอ้ยผู้เสียก็จะมันปาดเป็นตะปากสีไข่เนาะ
เฮ้ยมันโมเป็นตะเสียดีแล้ว
เจ้าก็คืดบังเนตีอายใครไงปะนั่นเจ้าสิกินจังไดเท่าไงเอา
เออเออแมนแมน
มันจะขึ้นยากอย่างห่อเข็มหยอปั๊บแต่ละกระบีบใส่ถ้วยปอดมันเต็มถ้วยเขาก็ยางหัดไว้ที่น้องมาลายแถวบีบใส่หมอเละๆๆๆเขาเต็มมันก็ยางหัดไว้กินหมดปี
เออ ก็ โอ้
พี่
ป้าจะต้องมาบอกเป็นสมบูรณ์ก่อน
พี่
เออ
เคยเห็นบ่อันถังน้ำประปา
ยัง เออเออ
สูงขนาดไหน
เออ
ใหญ่ขนาดไหน
เออเออเออ
ซ้ำนั่นละ
ไม่ยังอ่ะ
ถังประปา
กูจับพิรุธได้แล้วคุยไปคุยมาเสียงเย็นไว้เห็นส่วนคาว่าแม่นคนขี่คุยใส่กันซื่อๆคือมาไหนนั่งแมนบ่จะว่าคนขี่คุยบ่
ค่ะ คุยอยู่ค่ะ
เออ แมนแมนแมนจับได้แล้วประเด็น
บ่ได้คุยได้เรื่องจริงเด้
โคตร
จักเฮ็ดนาเป็นหรือบ่
นั่น
โอ้ยเรื่องเห็นหน้าข่อย
สมบ่ประเด็นที่เว้ามากเขาบ่ได้สนใจเลยเขามาคนเศร้าหน้าพุ่น
โอ้ยบ่ได้เรื่องเห็นหน้าข่อยรับตาไทยก็ได้
โอ้โห
คล่องขนาดไหนข่อยอ่ะ
โอ้ยก็ขี่ข้านนี่แหละจังรับตาไทยยาน้ำกลนงัวคุ้ยอะไรแต่มันจะพาไปนะ
บ่แม่นขี้ไข่
จักหุดจักห้ามจักหยังไปเรื่องมนุษย์
มันคล่องหลายน่ะนะมันคล่องหลายรับตาไทยก็ได้นะบ่มีห้ามบ่มีนั่นนี่อันหน้าหลายไปไหนทั้งหมดหน้าเจ้า
เออ เออ
สองร้อยไร่ค่ะ
สองร้อยไร่
เออ
ปาดฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายบ่มักมักแต่หน้าหน่อยๆพอได้เฮ็ดกินข้าวหมุย
เออ โอ้ย อ้าวเอ้ยเอาไปมามันคนขี่ข้านนี่ดีอ่ะ
ขี้ข้าน
เอ้ยหน้าหลายบ่มักกว่านี่แม่โอ้ย
ฟังเสียงเว้าก็หูตัวพี่
น้อ
คนขี้คุยคนขี้คัน
เออ
คอยนี่เป็นจังลูกสาวหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
เออ
<laughs> ประเภทไทยหน้าบ่ว่าตะลับตาจากเมฟไทยพุ่น
อืม
<laughs>
พูดล่ะ โอ้จังมืนล่มนี่บอกปอบเนี่ย
ฟังเด้อล่ะหน้าหลายอายมากมาก
เออเออ
อายคือเบิ่งคักๆสิขายมันไปซื้อรถ
โอ้ยเตรียมล่างเตรียมผานเขา
นี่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 
ไปง่อยอยู่พุ่นละเนาะนาฟ้อพุ่นเสียงจี๊ดจี๊ดเลี้ยวไปมันคือเสียงเมียกูแต่ซักเดี๋ยวถอดเสื้อคุ้มหมกนุ่งจะเสียกล้ามแกงวิววิว เบิ่งคักๆละแม่นเมียเจ้าของเฮียไหลน้ำขีดแต่แล่ย่อยแซมแซะแซมแซะปอบทางมึงเอ้ยเฮาหล่อนหมูบอยู่จังเสีย
นั่นละได้นาว่ามีเมียสาวซ้ำน้อยท่านสมัย
โอ้ยเจ้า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 ข่อยบ่มัก เมียเด็กเก็กซิม
สร้างว่าแท้เนาะฮานี่เนาะ
ข่อยได้มาแล้วหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้
แม่นบ่เหรอ
อีหลีนะบ่ ห่วย
เราเคยถึงมาแล้วก็เราสิบ่ยอมรับ
พอพื้นเมียเสียสุขภาพจิต
เว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิต
ย้อนหลงผิดแล้วจังคิดใด
ย้อนหลงผิดแล้วจังคิดได้
มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไร
มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไร
บ่นักหัวใจคือมีเมียเล็กน้อย
บ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย
เว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิตย้อนหลงผิดแล้วจังคิดใดมีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเล็กน้อย เมียผู้เฒ่าเนี่ยเฮาสิไปเที่ยวไสเราก็บ่จมบ่ดาเฮาจีบสาวอยู่ใกล้ๆเราก็บ่เห็น
ที่โอ้ไปยังอ่ะ
สมอ
ตาเราบ่ดี
โอ้เราตาฟัง
เมียเด็กน้อยจู้จี้จุกจิกลักใส่เงินลักใส่ทองเฮือนมันก็บ่แกนนี่นั่น
สบอ
เงินทองเก็บไว้บ่ยังจักเอาไปใส่อีหยังกัดดอกตื่นมาหาหัวก็บ่พอจักเพิ่นไปพ่อวออยู่แก่ใด
ห่วย
เอิ้นใส่อีหยังก็บ่เห็นหมดมือหมดเว้นเล่นตั้งแต่ไพ่
เมื่อตอนแล้วเว้ย
ท่านเว้าบัดว่าเฮาจมให้บอกหยังก็บ่ได้ใส่หยังก็บ่เฮ็ด อดเด้ออดเด้ออดเด้อใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงคันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลา
อย่าไปใส่อารมณ์
บ้านสองเฮือนซ่านเสื้อผ้ากับเขากับป่าบ่เฮ็ดบ่สน สุมหัวเว้าแต่พื้นคนบ้านผู้นี้จนบ้านผู้นี้รวย ลูกผัวจักอยู่จังได้กินแต่ต้มไข่มือละสองหน่วยเว้ามาละเป็นตาหนหวยคันข่อยล่ำมวยแล้วเจ้าสิซวยได้อีหลา
ว่า
ซ้ำเมียคนนี้บ่ได้ยานเมียบ่อยู่บ้านข่อยก็ยังกล้าด่า
เอา
บ่อยากเว้าให้ต่อหน้ายังเพิ่นเครียดขึ้นมาจอบแต่หอบพาหนี
ห่วย
ห้องให้จนเฮาได้ออยมีเมียเด็กน้อยแล้วมันเป็นพ่อซ้ำนี้ ย่ำเว้าละเถียงเฮาหมดปีคันเป็นเตะมันตีก็ตายถิ่มซื้อๆเว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิตตอนหลงผิดก็จังคิดใดมีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย อดเด้ออดเด้ออดเด้อใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาดอดเด้ออดเด้ออดเด้อใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาด อึบอึบ
มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี
มีเมียน้อยข่อยแหงมัก
โอ้
ก็ค่อยเว้าสู่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
คันเฮาสิป๋าว่าสันกะย่านพ่อย่านแม่เขาว่าเลี้ยงลูกเขาเจ้าบ่กุมบ่หุม
แมนอยู่
คันสิขาสิตีปฏิวาสันว่าตี
เออ
คันเลี้ยงบ่กุมบ่หุมเพียงเว้าลูกข่อยส่งขึ้นมาคือขาคือตีแท้
เออ
ปฏิว่า
สันตัว
จำเป็นจะต้องหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้ปากบ่ไปไอบ่ดังจังแม่นคือความเว้ามันสู่เมียผู้เฒ่าบ่ได้
อืม อ๋อ
ก็ยังว่า
เดี๋ยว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 ขอยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ต
เออ
โอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองมึงที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่มึงที่มึงที่
เออ แมนอยู่
เดี๋ยว
คือใคร
นิ่งน้องค่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ
อืม
เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายต้องเอาหลายคนอยู่
อ้าวคันคันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง
อืม
อ่าเฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะให้คนนี้
อืมอืมอืม
หุงข้าวเออคนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริกอ่าคนนี้ต้มยำ
อืม
คนนี้ซักเสื้อ
อืม
อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความข่อยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเหรอ
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือคือ
ถามไผเบิ่งก็เสือเอาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนั่นก็เมียเฮาเอออัน
มันมันมันแมนบ่ล่ะเอาซอย
เอาบ่แม่นจังได๋คืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูด
เออ
เออ
เฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เอออันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าสันน่ะ
เฮียนได้
เออ
เป็นร้อย
เออ
ปาด
แถวนั้นแม่นเฮือนเมียเฮาหมด
เออ
หมู่บ้านจัดสรรห้องเหมาคนเดียวเลย
เท่านั้นแล้ว
เมาแล้ว
ไม่คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
บ่
คืนป้ายหน้าบ้านเลย
เออ
หมู่บ้านเมียน้อย
เออ
แต่คุณแน่ขนาดวะ
โอ้กอดไว้กอดไว้หัวใจไว้ก่อนนี่น่ะ
โอ้ยหัวใจข่อยจะไหวก่อน
ใจเราวิ่ง
อยากมีเงินหลายๆร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลังสิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
โอ้ มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคันเติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยคนขับบ่กลชนกันตาลอย
โอ้แบบนี้ต้องฟ้าไปเฮ็ดประกันเด้อเวลารถชนกันถ้าประกันเขารับผิดชอบ
อ่อนซ่อนนะมีแม่อยู่ที่ขับรถว่าเป็นแล่นขึ้นไปขับบ่ได้แม่ ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพอหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเอง
ลูกเมียที่กันก็บ่ห้ามแน่ล่ะพี่
บอกกล้าเขาไปยุงดอกเคยถือน้ำเสียมีเสียแหล่ๆก้นกี่ทั้งเตียวนึงแล้ว อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋งสองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
ปกครองเมียจะไหนผีมันคือแน่นอนแท้
แบ่งเรียกเขาเรียกเขาทำ
เออ
สิบคนหนึ่งหนึ่งเขาเป่าไฟ
เอา
สิบคนหนึ่งถูบ้านซักผ้า
ยามกินยามนอนได้บัด
ย่ำกินตันละข้างแป้งกินอิ่มแล้วแตกหนีไผนี่มัน
ห่วย
ย่ำนอนเลี้ยงแถวจังเสียบบักพริก
เออ
อยากให้พวกเจ้าไปเห็นย่ำลงอาบน้ำลงอาบพร้อมกันจังเป็ดนี่
โอ้
แต่ปะนักเหลือไว้สามคนผู้เหลือนั่น
เหลือไว้ให้หยัง
ไว้แต่พยาบาลตัว
รวมทั้งแม่ไอ้ฉัดน้ำบ่
วายนี่ไรตัวตีเก้งเลยเนี่ย <laughs> ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดโจกตากันเองเอาเอาออกเข้าไปเอา
อาบน้ำสายเดียวกันสิบ่คุณบ่
เอากับคนลงอาบพร้อมกันจะคืนก็คืนพร้อมกันคืนไม่ได้สั้นขนจังเป็ดนี่เด้อเลย อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋ง สองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
อุกน้ำเด้มีเมียหลายคนเลย
เอาสิมาอุกยังน้ำข่อยข่อยบ่ท่านได้เอาเพียงแต่จะข่อยคิดซื่อๆ
ว่ามันอีหลีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างอีกเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นกระเป๋ารถเมล์นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
คอยยืน บ่ คอยยืนคิดอยู่หนึ่งหัน
นี่หยังมาขึ้นซ่าแสะ
บ่ได้วะ
มีหยังอีก
คิดผิดล่ะ
พิษมองไหนคู่บา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาก็เกิดบ่พอใจห้อง
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตลุ่มสกรรมห้องแบนแต่แต่เลยคอยว่านี่
เออ แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านหยังแต่เพิงแห่งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาหยังเลยเห็นบ่
โอ้ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้ไม่ยังสั่น
เพิง
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันเดี๋ยวเป่าข้วนของยาซื้อๆมันก็หดตัวแม่นบ่เป่าดอก
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุสิบสองปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่ข่อยก็ขึ้นอยากได้มันก็บ่ข่อยก็ดังไฟสุมเสยวะนี่เนี่ย
เออ เอา
เฮิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เหวย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัตว์
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เหวย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตจะมามีทาง แต่ป่านนั้นก็ยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
อ๋อกลับไปอีกจนได้พุ่นบ่เย็น
มือหลังมาใหม่แล้ว
อืม
ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรหั่งเพิงหั่งเนี่ย
เออ
กาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
เออ
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละร้อยสองร้อยพุ่น
เออ
หั่งนึงได้เป็นยี่สิบขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงหั่งคาว่าพี่อ่ะ
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นบ่ซั่น
แต่สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นหรืออีพ่อกูตั้งใจมากกับหมูสามคน
เออ เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี่ผู้หนึงอยู่มุมนี่หั่งเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรก
อ่า
เออ
เออ
เขาลงมือก่อน
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บหั่งเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาเขาก็แลนเขาในพายาง
เออ
เออ
เสียงมันตอดพายางส
ว้า
วดสวด
มันตัดว่าเขาหรอ
พอวีซากเลยเห็นว่าซ้ำกันกับฝนตก้ใส่พายาง
โอ
นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิ่ง
เอ๊ะ
อืม
หมูผลมาอีกสองคน
ฮะ
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะ
เออ
เออ
เอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮาฮักกัน
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างฮักหมูฮักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบ่เข้า
ฮะ
มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนั่น
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
ว่ามันสิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
ท่อหมู่หั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิวข่อยเป็นผู้ดึกกว่านี่
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้วล่ะ
เออ
ย่องเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้านี่
โว้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ขอไม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังติ้งๆนึงได้สิหยดลงเลยนั่น
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
หมดเลย
บุย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยพอกับมัมที่เขาพายางหากินใส่ไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เออ เอา
ข่อยละแล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของเจ้าของบ่ได้เข้าบาดยา
เฮ็ดจังได๋เนาะฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมท่อนตัว
ห่วย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยขึ้นเบื้องเตียวเหลือแต่แต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสัน
เออ
แม่มันจักแม่จะว่านะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียวเอา
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหาบ
มันคือว่าจังซั่น
เลนตั้งแต่สามโมงแรงจนหอดห้าโมงแรงเอา
ปา
เลนหันคันเลนสามมันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นเลนเมดสุด
ด
โคกบ่กว้างมั้ง
หันเจ้าของ บ้าบ่กวงจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อหอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยหอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกกูละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่เงิน
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้เขากำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
โอ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเด้อเผิงเลย สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยแล้วว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมูไปเจ้าของแลนหลอด
เออ เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เออหาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีกบาดนี้
เออ
พอเหลียววงหุ้ยเผิงซุ่มเก่าแล้วตัวเขากระโดดหินแลนอีกเท่าไหร่มันไปบัด
ป้าหาบอีก
ปลาหาบอีกบาดทีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวกลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
นั่นติล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยอยู่เสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอินว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเสยไม่แห้งเสยน่ะสักเดี๋ยวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ โอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
เออมันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวน
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันก็บ่จักข่อยก็บ่ติงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงข่อยนี่
เออ เออ
ท่านโดนตะโปมันที่ล่ะ
เออ
เออ
แมวหัวหน้ามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย มันมาเห็นข่อยมันสิตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่
เออ
อ่า
พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งๆหลุมลงมาบาดจ้ะ
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะคะนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำก็แล่นมาเดี๋ยวกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยไปเห็นเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
เออมันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้ามันมีความขืดเลย
ไง
ไม่ยัง
กะลาเพิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
ว่า
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวชิดใส่ปัญญาแลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยุ่งมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
ก็จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ อ่านี่ว่าเป็นแต่สร้างไอ้ลีเลยคน
มันก็แมนตัวเรา
แม่นจังไดเอามันที่บอกฟังเดี๋ยวตัวจะเฝ้าบิน จับค้อนอยู่หันละให้กูไปซื้อมุ้งมาตะกอนกูตีกลางมุ้งตะกอนตัวจังบินไล่กูเหลือ
เออ
ให้จังพากันไปห้าม
ใครว่าเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันยังก็แล้วแต่เจ้าบังบ่เธอถึงแน่นอน
เสียงทำไมสิบ่ถึง
ลูกน้องเจ้าผู้นี้มันสิสอยแล้ววังหัน
ครับแม่นอยู่ข่อยบ่ได้ว่ามันล่ำจังซี่นี่ล่ะ
เออ
ก็บ่ได้ว่าล่ำละ
นี่
มันสอยมันจะออกคำหยาบแล้ว
คำไหนจังสิว่าหยัง
มันออกนกมาหน่อยๆแล้ว
นกหยัง
ขันนกละหยาบโลด
เฮ้ย
นกหยังกะสั่ง
อ้าว
อุ้ยไปฟังในเวลาเขาสอยในหมอลำเนี่ย
เอาเจ้าสิไปว่าจังไดมันจังสิหยาบเอาเอา
เขาจะเลยเอาเอาเอา
สอยสอย
เออ
นกคุมลีตอนนกคุมลีไม่ได้ว่าเลยดอก
นกคุมลีต้อนกคุมลีแห้งได้หลายตัวบ่เห็นมันหยาบเลย
บ่เออบ่หยาบ
โอ้ย กูบอกคักได้เถอะเว้ย
เนี่ย
บัดนั้นว่าแต่แต่มันว่าตอนนี้ล่ะ
ที่ว่าหยัง
มันว่าหยัง
นกคุมลีอืมนกคุมลี
สีแมนความเล่านกคุมลีสัมผัสสระอีต้องหยาบแน่นอนอย่าเอาอย่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ได้เป็นพยาบาลเอานกอื่นเอานกอื่น
นั่น
มันสิเสียซื้อบ้านเฮาเด้
ห่วยมาเสียดายนกขุมเถอะบุ้ย
เฮ้ยนกอื่นบ่อยาก
ห่วยคันได้ว่านกขุมมันเจ็บใจแห้งเถอะเด้พอ
โอ้ยอะไรก็สิแล้วไปตัวเนาะเนาะเนาะ
หมอเอานกอื่นก็ได้
ว้าวใช้ง่ายๆมันลาบกับสู่นกขุมบ่ได้ไป
โอ้ยนกเป็ดแห่งลาบแสบเนาะ
วัดว่าในลูกหนวด
โอ้ยนกเป็ดนกสงวนตัวไหนไหม
จังหวัดจังไหน
เอ้าน้องใดมีนกเป็ดน้ำใดล่องถือยางกระติกยางกายอยู่เขาปรับห้าร้อยผู้ได้ไหม
ปาด
เป็นนกสงวน
นกสงวนนกราชการตัวนั้นน่ะ
โอ้เป็นจะ เป็นจังเป็นในบินความเฮี้ยนผู้ใดก็ต้องได้ง่ายเฮี้ยน
เขาพูดแล้วนก
ง่ายแล้ว
ผ่านทางด่วนเนาะ
ราชการ
ปันทางด่วนได้เลย
อืม
เว้ยหน้าไปแซ่มั่งมาท่านกับมุนเอเลย
เออ
ห่วยเอาจังสี่เซตี้เอา
เอาจังได
เอาจังไหน
นกอันนี้คือสิบ่ผิดกฎหมายดอก
นกไหน
เออนกหยัง
นกเขา
โอ้ยนกเขาก็สิผิดตายคือ
เออเอานกเขา
บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิด
เก่าล่ะ ผิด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 
ผิดมองไหนเดี๋ยวนี้
ผิดตัวมันเป็นนกเขาไหม
นกไผเอา
นกเขากันยังวะ
ผิดผิดอีหลี เออห่วยมันสิยากเถอะเนาะนี่
โอ้ยอยากว่าเนาะคุมนี่แม่อยากว่าเด้เนาะ
โอ้ โอ้ยเว้ย
อุ้ยมันยากน้ำเส้นแต่ผู้ส่งจะน้องหากินใส่
เออ หาทางซอยเหลือ
จากว่านกคุมขั้นว่านกคุมลีมันสัมผัสสระเออเดี๋ยวว่าว่านกคุมอืด
มันสิบ่ผิดบ่ล่ะ
เออ
พอผิดดอกมันมีสระอีอยู่แล้วมันว่าเอามาเพิ่มอีกขีดนึงก็เป็นสระอือก็ได้ว่าสั้น
โอ้แมนสมควรสิให้เป็นผู้ใหญ่บ้านในโอกาสต่อไปเราออกหัวคิดซอยเจ้าได้ซอยระบาดนี่เออขันอยากเอานกคุมก็เอาตอนมันอืดอย่าเอาตอนมันหลี
ได้สอยแหละซ่วงแหละใครแน่บาดเนี่ย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ใส่เลย
นกคุมอืดบินขวมปลายไผ่
โอ้มาบินสูงแท้
ต้นไผ่ลม
รวมตอนไหน
ลมหัวแดงเขาว่างัน
ไหว
สาวซ้ำน้อยบ่มักเท่าใหญ่สิไปมักพาย บ่หยาบบ่หยาบ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ใส่เลยใส่เลย
สาวซ้ำน้อยบ่หูจักเท่านิ้งหน่อง
ไปยัง
บัดเขาเอาไปย่องเท่านิ้งหน่องตาตีบ
ไว้คือด่าถือ
ซอยซอยกับพี่น้องฟังซอย
ใส่เลยใส่เลย
สาวแม่หมายบ่หูจักนพดล
เอาถือด่าเราค่อยบาดนี่
คอนว่อยแง่ใส่โพ่นว่อยไงนพดล
เฮ้ย
เป็นคนที่สองนะ
ใส่คนแรกบ่ได้บอก
ซอยซอยเท่าบ้านเพิ่นตั้งเท่าบ้านตูเท่าบ้านตูบ่หูจักลุงแนบ
เออ เอา
บัดได้กินของแสบบ้ามันลูกมันหลานไผมันคือหัวหลานแท้